อะไรอ่ะ
ไม่ต้องง้อกูก็ได้กูง้อตัวเองได้
สวัสดีครับผมต้าตันจังครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ วันนี้เราจะหาอะไรกินกัน แต่ว่ามันง่ายเกินไป เราไปหาเมนูสัก3เมนูเนาะสัก3อย่าง มาให้เมียทำให้กินดีกว่า มันค่อยตื่นเต้นดีเนาะ ลุยไป
เข้าตู้เย็น ปึ๊บ อะไรนะนี่หมู เลือก นี่อ่ะ เลือก
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้วัตถุดิบมานะครับมี ใบกะเพรา กุนเชียงไก่ หมูอนามัยหมูสับ เลือดหมู มะนาว ผักกาดดอง ม่าม่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเรียกไอกันดีกว่า น่าจะอยู่ออฟฟิศเที่ยงเราน่าจะเดินมาด้านหลังละ เอ้าเนี่ยมาพอดีเลย
อีหยัง
ทำกับข้าวให้กินหน่อย
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปให้ไปนะให้ซื้อปลากระป๋อง
กินยัง อีหยังเนี่ย
นี่
อันนี้คือ
คือ วัตถุดิบในวันนี้ครับ
วัตถุดิบเพราะวัตถุดิบแมง มึงสิกินอีหยังมึงสิกินหยังเป็นบ้าบ่
เอา
พอสิเฮ็ดให้มึงกินได้
เกิดยิบยังได้ก็อยากกินเบิร์ดเลยนะ ที่ยิบมานี่อยากกินเบิร์ดเลยอ่ะ
ตายแล้ว
ได้ปะ เฮ้ยบ่อยากพูดบ่อยากพูด
เดี๋ยว ไปนั่งอยู่ซื่อๆเฮ็ดให้กิน
เดี๋ยวไปนั่งถ่านนะ
มึงถ่านั่งกินเลย มื้อนี้เซฟสิลงองค์มาไป
รอเลย บ๊ายบาย
นี่คือตัวอย่างของการมีผัวปึกนะคะทุกคนอยากกินข้าวแต่ว่ามีอหย่างในตู้เย็นก็เอามาเบิดเฮ้ย กะย้อนไปใส่จากกูบ่ได้จักเที่ยย้อนงงสิล่ะ ไปแล้วเราไปเฮ็ดอาหารให้คนโง่กินดีกว่ามึงต้องกินให้ได้นะมึงเลือกมากูจะใส่มึงทุกอย่างแล้วมึงเจอกูก่อนอื่นมื้อนี้เฮามาเตรียมวัตถุดิบก่อน เมนูที่จะเฮ็ดให้ผัวกินในมื้อนี้ ใส่เบิ่งดู พ่อ พ่อ ไปเอากระทะมาให้ดูอดพอแล้วพอแล้วบ่ต้อง วิธีการเฮ็ดงานของเฮาก็สิง่ายจักหน่อย ใส่แต่ปากใส่แต่ผัวนี่ล่ะ มันเป็นเรื่องที่ถนัดของดิฉันนะคะ บ่ว่าสิเอารีโมทสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังกะใส่ผัวค่ะ ระบบสั่งการด้วยเสียง พ่อพ่อแน่ มึงจิกินม่าม่า กับกุนเชียงเดี๋ยวมึงเจอกู แดกได้ก็แดกแดกบ่ได้กูเครียดเอา แดกได้ก็แดก กูอยากเห็นหน้าตอนมันกินอีหลีวะ นี่เขาจะ ใส่เลียดหมูต่อบาท เอา
แม่ มาตรงเทศแล้ว
อิหยัง
ได้แล้วกินแล้วมาส่งแล้ว
อ๋อเออ
เอาจากไหนดีเขา
เอาเลยไหม
เอาจากไหนดีเขา เฮ้ยแก ถอดเครื่องห้างเอาแช่ตู้เย็นไปทา โอ้
มึงสิมาทำลายความตั้งใจของกูได้จังไดตา ตั้งใจให้มึงสุดหัวใจเลยได้มื้อนี้ กูสิหั่นเลียดหมูเป็นลูกเต๋า
เบื้องดวงเจ้าของแหม คุณมีโอกาสท้องเสีย
ไม่เป็นไรทำประกันให้แล้ว ตายก็หาผัวใหม่ชีวิตฉันไม่ได้ลำบากเราไม่ต้องห่วงฉัน เดี๋ยวเราจะเอาม่าม่าไปต้มน้ำนะคะทุกคน ความผัวค่ะบอกให้เอาน้ำมาขวดนึงเอาน้ำเย็น โอ้ย กูว่าได้ผัวใหม่ดอกมันมาปากกูดอกมันโง่บัดนี้ สื่นส้มในความโง่ของผัวอีหลีบราโวบราโวบาแว่เดี๋ยวเราจะต้มม่าม่านะคะแล้วเราก็จะเอาวัตถุดิบต่างๆนะคะใส่ไปเลยค่ะเราไม่ได้ซีเรียสนะคะวันนี้เพราะว่าเราทำให้ผัวกินไม่ได้ทำให้คนอื่นกินนะคะ หมูนะคะเราก็จะตั้งใจเป็นแบบหมูสับเนาะ ปั้นเป็นก้อนอย่างสวยงามเน้นหน้าตาไป ด้วยความเป็นแม่สีเรือนของดิฉันนะคะเพราะดิฉันแบบว่าก็เป็นแม่สีเรือนนะคะนี่คือความประทับใจว่าทำไมผัวรักผัวหลงนะคะเสน่ห์ปลายจวักของดิฉันคือแบบดีมากนอกจากเอวที่ดีแล้วก็มีฝีมือในการทำอาหารนะคะผัวเลยไม่เคยไปไหนเลยหลายคนสงสัยนะคะว่า <laughs> ทำไมแบบว่าผัวรักผัวหลงจังเลยนะคะอันดับแรกนะคะสีดูสีเก่งค่ะอันดับสองนะคะเฮ็ดอาหารให้อร่อยค่ะ <laughs> แล้วผัวก็จะไม่ไปไหนค่ะไล่ก็ไม่ไปนะคะรำคาญ ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาเอาออกจากหัวบ่ได้เลยวะเฮงได้ดีวะ
อย่างนี้ต้อง มีสปอนเซอร์พี่
เออปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาสปอนเซอร์เจ้าของทุกคลิปอยากได้สปอนเซอร์เด้ ประกาศหาเพจมินิอายตันจังตอนนี้กำลังต้องการสปอนเซอร์คันผู้ใดอยากเข้าอยาก tie-in ติดต่อมาเพราะว่าตอนนี้สปอนเซอร์เจ้าของจนสิบ่ยังเหลือแต่หมอยกับรอยยิ้มแล้ว บ้านเฮาเป็นบ้านประเภทว่าเป็นมนุษย์ที่ว่าบ่ค่อยกินผักค่ะทุกคน เฮาก็เลยจะแบบว่า ผัวเฮาก็เลยแบบว่า กินผักกาดกระป๋องค่ะ มักหลายๆค่ะ ใส่ไปให้เบิดค่ะ เขาบ่ขี้เดียดดอกมือฉันน่ะนะ สิว่าสกปรกจั่งใดแต่อย่างอื่นเขายังกินเว้ยสู อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เถาะ กูก็สวยเนาะ
กินแล้วเป็นไงพี่กินแล้วเป็นไง
อันใด
กินแล้วเป็นไง
หวาน
ไหน
จ้วยๆเพราะว่าเรามีอะไร เดี๋ยวติดตามตอนต่อไป
มันคือม่าม่าอะไรเนาะ
ก็นี้สนุกมาแหละ เดี๋ยวเฮาสิไป ใส่แมงทุกอย่างเลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะใส่ไปเลยค่ะใส่ใจได้แต่มองนะคะ นี่กูก็เกิดมากับหัวตะเคยเห็นนี่แหละค่ะผักกาดกระป๋องใส่ม่าม่า
ร่วง
อ่ะไม่เป็นไร ล่าสุด ผักกาดกระป๋องต้มม่าม่าใส่กุนเชียงเพราะว่าผัวดิฉันเป็นคนแบบว่ามากินม่าม่าแห้ง เคล็ดลับที่ว่า ผัวรักผัวหลงนี่คือ ต้มม่าม่าแซ่บค่ะทุกคน ฉันเป็นสาวที่ว่าต้มม่าม่าแซ่บแห้ง ใส่เลียดใส่บักนาวกูจะใส่แมงทุกอย่างเลยมึง ถ้าเบิ่งโลดเขาบ่กินกูสิเครียด กูสิเครียดบ่เว้านำบ่ให้สีพร้อม ค่ะกินบ่หมดนะ ออสตรีนะคะออสตรีค่ะ งดสตรีค่ะงดสตรีเลย ใส่ผงนัวตัวเฮาบัด น้ำต้มยำ มื้อนี้ต้มยำม่าม่าใส่ปลากระป๋องใส่ โอ้ โอ้ ล้างแล้วตัวนี้คือดีแท้วะ เป็นการแบบว่า กะเพราเลียดใส่มาต้มม่าม่า มึงเอ้ย กินได้บ่น้อกูคือเป็นห่วงแท้ ขี้แตกบ่เป็นหยังดอกเฮ็ดประกันให้แล้วจะไปนอนโรงพยาบาล มันมีหยังยาก ผู้ใดคิดว่าคอนเทนต์นี่ฮึ
กราฟิกผิดครับ
กราฟิกกันเนาะ กราฟิกจะต้องกินน้ำนั่นนี่ นั่งลืมไข่ได้นี่
เพิ่มได้พี่เพิ่มได้เพิ่มได้
ใส่ดีปะ ฉันแอดไข่เพิ่มกัน เอาเสือกแซบว่ะ มันเป็นฝีมือของ กัง สร้างกุ้งสูงสุดนี่ใส่นี่ให้มันหวาน มันแซ่บอีหลีสู ซิมเบิงมาซิมเบิง เอามันอร่อยจริงๆมาชิมดูนะน้องโบเป่ากันนะ
อืม
มันอร่อยจริงๆ
อร่อยอ่ะ เหมือนไอ้นั่นอ่ะ
มีกลิ่นกะเพราอ่ะ
กิมจิอ่ะ เหมือนซุปกิมจิ
มีกลิ่นกะเพราอ่ะนิดๆอ่ะ
อร่อยเฉย
อร่อยเฉยเดี๋ยวเติมมะนาว ตั้งใจจะทำไม่อร่อยแต่แบบ ด้วยฝีมือที่แบบมันติดมาตั้งแต่เกิดอ่ะ
อ๋อ
บีบปักนาวบีบปักนาว เปลี่ยนสลับพี่ก่อน มัน อ่อนไป ไข่บ่แอดหรองานบ่แซ่บว่ะ อร่อยมากทุกคน มันอร่อยจริงๆก็ได้ขี่ตัวจะให้ทำ หรือเราจะแกล้งตาดีทุกคน เราจะทำเป็น2ถ้วยให้มันชิมดีไหม เราไม่เคยแกล้งผัวเลยวันนี้เรามาแกล้งผัวดีกว่าเดี๋ยวจะเอาแบบเค็มๆให้มันกินถ้วยหนึ่ง เดี๋ยวให้มันชิมก่อน เอาใส่ถ้วยน้อยนิดของเรา แล้วเดี๋ยว เราจะแอบเอาเกลือใส่ ให้เรียกเขาแบบมาชิม
โชว์กล้องโชว์กล้องโชว์กล้องหน่อย
ใส่เกลือนะคะเกลือที่เราใส่เป็นเกลือชมพูเกลือหิมาลัยนะคะป๊าบตายละ ไต่ไหว้แท้
ใจสั่นละบอกเลย
ๆใช่ นี่แบบ เราแบบอยากแกล้งผัวเนาะ ขึ้นตาแท้มึงเอ้ย กูเลยตื่นเต้น คนก่อน ยานมันจับได้ ไปเดี๋ยวเราไป พาต้าไปเรียกต้ามากินดีกว่า เมนูในวันนี้ขอตั้งชื่อว่า ม่าม่าพิฆาตใจผัว เดี๋ยวให้ทานน้ำเย็นๆก่อนนะคะ เป็นน้ำตาลช่อมะพร้าวน้ำอะไรวะน้ำช่อมะพร้าวหวานๆชื่นใจ ที่พ่อชอบไงคะ ชิมก่อนแล้วก็ดูซิว่าแม่ทำอร่อยหรือเปล่า
คือบนนอกอ่ะ
กินน้ำเย็นๆก่อนก็จะได้ครบทุกอุปกรณ์ไงที่มึงให้กูอ่ะ อร่อยปะ
เปิดต่อมรับรสใช่ไหม
เออ กินเดี๋ยวแม่กินเลย เดี๋ยวพ่อกินเลย อร่อย
เมนูชื่ออะไรนะพี่
ม่าม่าพิฆาตใจผัว
เนาะ เหมือนกันไหมเนี่ย
เหมือน
เนาะ
อร่อย
ชัวร์ไหม
ชัวร์มาก เดี๋ยววันหน้าทำอีกอุปกรณ์แบบเดิมเลยพ่อเตรียมไว้เลย
อื มเหมือนกันเนาะ
แซ่บกูบอกว่าแซ่บ
ไหน อ่ะ อันนี้มันได้น้อย อันนี้มันได้เยอะก็อยากให้กินน้อยๆ
อ๋อ กลัวอ้วน
ใช่ อ๋อกินสิ
เอาเดี๋ยวแกกินก่อน
อาชน
แกกินก่อนกูบอกให้มึงกินก็กิน
อ่ะ
มึงแดกเลยกูจะกินถ้วยนี้กูหิวกูจะกินเยอะๆมึงกิน
ไม่ ไม่
ตากูเป็นเมียมึงเด้
เอา มันจะอ้วนคลิปเมื่อกี้ก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะอ้วนไงเรื่องการกินอ่ะกิน
อร่อยพี่ต้องอร่อย
แล้วเมื่อไหร่มึงจะกิน อร่อยไหม
กิน อืมเดี๋ยวป้อน อ่ะเดี๋ยวป้อน
อร่อยพี่อร่อยอร่อยไว้อร่อยไว้ก่อน
อ่ะ อ่ะ อ่ะปลา
กูอิ่มแล้ว กู
อะไรอ่ะ
มันเค็ม
เดี๋ยว อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
มันเป็นถ้วยพิเศษสำหรับมึง
เหรอ ตอนนี้เหรอ
อันนั้นของกู แล้วมึงเอาของกูไปกิน
อืมอร่อยเหรอ เฮ้ยอันนี้ของพ่อ ไม่ได้
ปล่อย
เฮ้ย
เอาเขายังชั่ว ไอสัตว์
มันเป็นไร
น้ำหนักกูจะขึ้น มันเค็มมันกูตัวกูจะบวม
เอ้า ทำไมถึงเค็มอ่ะ
ช้อนเต็มไม่บอกไว้
กูใส่เกลือไป1 ช้อน พูน
มาอะไรไหม
เกลือหิมาลัยด้วยสุดนัวเลยในตอนนี้คือแบบ ลิ้นกูแบบต่อมรับรสพังแล้วอ่ะแบบ
กีตาร์ต้อง
แล้วมึงคิดดูมึงทำบาปเมียแค่ไหน มึงรู้สึกผิดบ้างไหมมึงสำนึกผิดหรือเปล่า
ป้อนคืนพี่ป้อนคืน
ก็เราอ่ะ เนาะ ทำบาปไม่ขึ้นไง เนาะใบกะเพราด้วย
มึงเตรียมกันมาใช่ไหม
ใบกะเพรา
ว่ามึงจะเล่นกูแล้วตอนแรกมึงบอกว่าให้กูแกล้งมัน
ใบ
แล้วสุดท้ายพวกมึงมาดันหลังกู มึงรู้แล้วใช่ไหม
อร่อย
กูสั่งดิ โอนเงินมาไม่งั้นกูไม่หายโกรธเพราะว่าพวกมึงรวมแผนแกล้งกู โอนเงินมา
ผักกาดด้วย
โอนเงินมาถ้างั้นวันนี้มึงไม่ต้องไปไหนละมึงอยู่บ้านกูยึดโทรศัพท์มึงเอาโทรศัพท์มึงมาเนี่ย เอาโทรศัพท์มึงมา จะโอนเงินให้กูดีๆหรือจะให้กูโอนเอง อะ กูโกรธมึงกูโกรธกูโกรธมึงกูโกรธมึง
เอาก็ แกล้ง ก็อยากให้กินน้อยๆ
เออกูเค็มอ่ะกินน้อยๆเหี้ยอะไรทุกวันกูก็แดกน้อยอยู่แล้ว โอน
ผักด้วย
ส่วนความจำนี่ถ้วยนี้ใครใส่นะพี่
อะไรนะ
ถ้วยนี้ใครใส่นะพี่เกลือ
ถ้วยนี้พี่ใส่เกลือ เล่นเองกดเองแล้วก็ขอเงินเอง นี่
โอนให้เขาจริงเหรอ
กูจะโอนเงิน
<laughs> ยังมีอยู่หาพันสู เอาไปเบิร์ดเนาะ
เนี่ยกูเก่งไหม
เฮ้ยโอนจริงเหรอ
โอนจริง
แม่งมันโอนจริงอ่ะ
อุ้ย
กูหายโกรธแล้วไม่ต้องง้อกู
เท่าไหร่เดี๋ยวจับเดี๋ยว
ไม่ต้องง้อกูก็ได้กูง้อตัวเองได้ จบคลิปมึงแกล้งกูมึงเอาเงินมาแค่นั้นแค่นั้นเลยจบ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook YouTube ทุกอย่างเลยที่เป็นชื่อมินิอายตันจัง TikTok เอ่ย YouTube เอ่ย Facebook เอ่ยมินิอายตันจังภาษาไทย search แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ